อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตเกมกันบ้างนะครับ ก็ช่วงนี้ทำวันเว้นวันเนาะก็อาจจะพบหน้ากันน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็เว้นวันเสาร์อาทิตย์ไปด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างออกไปเวน่ารักเลยนะถ้าใครเคยดูผมเล่นน้องแม่มดอะผมจำชื่อไม่ได้ละที่เป็นเกมค่อนข้างจะพิกเซลอยู่อะเออประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าสำหรับผมนะ ผมชอบ art แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Yokai Inn เกม Simulation จะพูดยังไงดี เป็น Life Simulation ก็แล้วกันนะครับ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ก็อย่าพลาดนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้กับ Yokai Inn สำหรับ Yokai Inn นะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้เปิดแล้วก็บริหารโรงแรมสำหรับโยไค เกมนี้สร้างด้วยบริษัทจากญี่ปุ่นนะครับ ชื่อ Shiba Pixel แล้วก็ Moon Seller ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา ตัวเกมจะวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม พี ซี ผ่าน Steam ครับ แต่ว่ายังไม่ระบุวางจำหน่ายแต่อย่างใดนะ แรงบันดาลใจของเกมนี้แน่นอนครับว่าใครที่เคยดูแอนิเมชันญี่ปุ่น หรือดูหนังญี่ปุ่นมาก็คงจะรู้จักคำนี้กันมาบ้างนะครับ โยไค เกมนี้มันค่อนข้างจะตรงตัวพอสมควรนะครับอ่าอย่าง inn เนี่ยมันก็มาจากโรงแรมใช่ไหม แล้วก็โยไคก็เป็นภูตผีปีศาจของญี่ปุ่นนะครับ เกมนี้ก็เลยเป็นธีมญี่ปุ่นเกี่ยวกับภูตผีนั่นเองนะ อย่างทานุกิ อย่างคาไมทาจิอะไรแบบนั้นนะครับ ที่จริงเขามีเยอะมากจริงๆเนาะ เออ ก็ผมว่าสนองนี้คนที่ชอบแนวญี่ปุ่นดีเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็ค่อนข้างมีเยอะครับ ทำฟาร์มปรุงอาหารประดิษฐ์ปรับแต่งแล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ผูกมิตรกับทั้งมนุษย์ แล้วก็สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติหรือคือโยไคนั่นเอง เกมจะมี setting อยู่ในยุคสมัยของไทโชนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็มีการออกสำรวจสภาพแวดล้อมที่ถูกสร้างออกมาอย่างประณีตครับ สภาพแวดล้อมของเกมนะครับ จะมีอะไรซ่อนอยู่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ก็ให้เราไปลองค้นหาดู อย่างที่สองเป็นการสร้างโรงแรมตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับ เราจะต้องซ่อมแซมทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูทำฟาร์มตกปลาปรุงอาหารอุ้ยสารพัดสารเพนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นการผูกมิตรกับภูตแล้วก็ปีศาจ ตัวละครจะมีบทพูดแบบ Dynamic Dialogue นะครับ ดังนั้นเราสามารถกลับบ้านแล้วก็มาพูดคุยกับทุกคนได้แบบไม่จำเจกันเลยทีเดียว คือมันไม่ซ้ำกันนั่นเองนะนอกนั้นก็ค่อนข้างจะออกมาแนว Life Simulation นะครับ ก็มีการแต่งเฟอร์นิเจอร์ สร้างเฟอร์นิเจอร์ สร้างอุปกรณ์อำนวยความสะดวก สะสมชุดแล้วก็ทรงผม แล้วก็พวกพ่อค้าอะไรแบบนี้ก็จะมาหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ออกแนวไป Life Simulation กันเลยทีเดียวนะ ถ้าใครที่ชอบเกมแนวญี่ปุ่นนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำเกมนี้มันอาจจะถูกใจกับคุณ แล้วก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งพัฒนาแต่ว่าออก trailer หรือ teaser มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยก็เอาไว้ในคลิปแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ Casual Replay ก็จบลงไปแล้วครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรมาพูดคุยกันหรือมาอัปเดตเกมอะไรกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ Casual Replay ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ